สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบ ธันวาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาติดตามสถานการณ์บริเวณพรมแดนไทยกัมพูชานะคะ ซึ่งการปะทะล่าสุดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบ ราย ประชาชนตามแนวชายแดนกว่า สี่แสน คนถูกสั่งให้อพยพ ด้านสหรัฐและจีนต่างออกมาส่งสัญญาณให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง พร้อมวิเคราะห์ว่าไทยค่ะมีศักยภาพกองทัพเหนือกว่ากัมพูชา โอกาสที่จะเกิดสงครามเต็มรูปแบบจึงมีไม่มาก
การปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา นานาชาติจับตาขณะนี้มีทหารและพลเรือนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบ ราย ประชาชนในพื้นที่ชายแดนกว่า สี่แสน คนต้องอพยพ ปิดโรงเรียนกว่า หกร้อย แห่ง ศูนย์พักพิงอัดแน่นไปด้วยผู้คน
ยังมีเสียงสู้รบกันอยู่ครับยัง ทำมาหากินอะไรไม่ได้ <laughs> ก็ต้องลอยอพยพกันมาตามกันมาเยอะเลยคนที่หมู่บ้าน
หลังกัมพูชาใช้อาวุธหนักโจมตีจนทำให้มีทหารไทยเสียชีวิต กองทัพไทยจึงเปิดปฏิบัติการตอบโต้โดยโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหาร ขณะที่ฝ่ายกัมพูชามุ่งเป้าโจมตีพลเรือนและสถานพยาบาล
Now, Thailand desires peace, but peace must come with safety and security of the people.
กัมพูชาฟ้องนานาชาติว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนโดยระบุว่าเพื่อทำตามข้อตกลงสันติภาพกัมพูชาพยายามอดทนอดกลั้นต่อการโจมตีของฝ่ายไทยมาหลายวันจนต้องตอบโต้
សកម្មភាពឈ្លានពានប្រដាប់អាវុធរបស់ភាគីថៃមកលើកម្ពុជាជាលើកទីពីរនេះគឺបង្ហាញយ៉ាងច្បាស់ក្រឡែតនូវចេតនារបស់ថៃក្នុងការឈ្លានពានវាតទីយកទឹកដីប្រទេសជិតខាងតាមរយៈការប្រើប្រាស់ផែនទីឯកតោភាគីរបស់ខ្លួននិងប្រើប្រាស់កម្លាំងដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរខ្សែព្រំដែន។
ตามการวิเคราะห์ของสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่าศักยภาพของกองทัพไทยกับกัมพูชายังห่างชั้นกันมาก งบด้านกลาโหมของไทยสูงกว่ากัมพูชาถึง สี่ เท่าขึ้นไป บุคลากรทางทหารของไทยมากกว่ากัมพูชาถึง สอง เท่า นอกจากนี้อาวุธยุทโธปกรณ์และความสามารถในการฝึกทหารของไทยก็เหนือชั้นกว่ากัมพูชา ทำให้หลายฝ่ายมองว่าโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายจะเกิดสงครามเต็มรูปแบบนั้นมีน้อย
ช่วงเดือนมีนาคมปีนี้นะคะ นครไทจงเกิดกรณีชายวัย ยี่สิบสาม ปีไม่มีใบขับขี่ เมาแล้วขับขับรถเร็วฝ่าไฟแดง พุ่งชนนักศึกษาแพทย์รายหนึ่งที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เสียชีวิต วันนี้ศาลชั้นต้นนครไถจงค่ะ มีคำพิพากษาตัดสินโทษจำคุก สิบ ปี ซึ่งครอบครัวผู้เสียหายกล่าวว่าตัดสินจำคุก สิบ ปี ถือว่าไร้ซึ่งความยุติธรรมโดยสิ้นเชิง
คุณพ่อใส่เสื้อกาวสีขาวของลูกชายมาขึ้นศาลเดือนมีนาคมปีนี้ ในช่วงที่นักศึกษาแพทย์หนุ่มแซ่เฉินวัย ยี่สิบสอง ปีมาฝึกงานที่นครไทจง ได้รับจ็อบขี่รถส่งอาหาร ถูกหนุ่มเมาและขับแซ่อูวัย ยี่สิบสาม ปีขับรถชนเสียชีวิต พ่อของผู้ตายไม่ขอไกล่เกลี่ยวอนศาลพิจารณาลงโทษอย่างหนัก
我不需要他的赔偿，我也不接受他的和解，我只希望法官、国民法官能够判最重的刑责。
ขณะที่นักศึกษาแพทย์ขี่รถส่งอาหารผ่านแยกหนึ่งในเขตซีทุนของนครไทจงถูกหนุ่มแซ่อูซึ่งเมาและขับฝ่าไฟแดงชนเสียชีวิตแล้วหนีไป สองชั่วโมงหลังเกิดเหตุเขาเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดได้ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งเขาเคยมีประวัติขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ด้วยกัน สาม ครั้งฝ่าฝืนกฎจราจรถึง สิบห้า ครั้งผู้ที่ก่อเหตุเมาแล้วขับจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครั้งแรกมีโทษจำคุก สามถึงสิบ ปีแต่จากข้อมูลในปีคศ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม พบว่าคดีเมาแล้วขับทั่วไปโทษจำคุกเฉลี่ยต่ำกว่า หก เดือนและในกรณีที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโทษเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ปี ซึ่งสมาคมป้องกันการเมาแล้วขับได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าโทษเบาเกินไปและไม่ต่างจากการสร้างบาดแผลซ้ำซ้อนให้กับครอบครัวผู้เสียหาย
法官在量刑上，即即便可以判三年以上，最后裁量结果呢，也不到三年两个月。所以对于受害者家属来讲，会觉得很失望。
สมาคมต่อต้านการเมาและขับไต้หวันแนะหน่วยงานยุติธรรมวางแนวทางลงโทษให้แก่ผู้พิพากษาอย่างเป็นระบบเพื่อให้ตัดสินลงโทษคดีเมาและขับได้อย่างเหมาะสมจึงจะสามารถยับยั้งการกระทำผิดและช่วยเยียวยาบาดแผลของครอบครัวผู้เสียหายได้อย่างแท้จริง
เหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ สาม เมษายนปีที่แล้ว ส่งผลให้อาคารในเมืองฮวาเหลียนพังถล่มลงมาจนมีผู้เสียชีวิตและประชาชนกว่าร้อยคนไร้ที่อยู่อาศัยนะคะสำนักงานอัยการเมืองฮวาเหลียนจึงตั้งข้อหาบริษัทก่อสร้างว่าประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายพร้อมทั้งออกหมายจับสถาปนิกด้วย เหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสอง เมื่อวันที่ สาม เมษายนปีที่แล้ว ส่งผลให้อาคารเทียนหวังซินพังถล่มลงมาและมีผู้โชคร้ายเสียชีวิตหนึ่งรายนั้นสำนักงานอัยการฮวาเหลียนหลังสอบสวนพบว่าอาคารดังกล่าวมีข้อบกพร่องทั้งในด้านโครงสร้างการออกแบบและการก่อสร้างจึงได้ยื่นฟ้องผู้รับเหมาแซ่เฉินในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนผู้จัดการแซ่เซี่ยและวิศวกรโยธาแซ่เฉินอีกสองรายได้เสียชีวิตไปแล้วจึงไม่ได้มีการยื่นฟ้องขณะที่สถาปนิกแซ่เฉาที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศหลายปีแล้วก็ถูกออกหมายจับด้วยทั้งนี้จากการตรวจสอบยังพบว่าอาคารอูจีอูซู่ที่ถล่มลงมาจากเหตุแผ่นดินไหววันที่ หก กุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราช สองพันสิบแปด มีสถาปนิกที่ถูกออกหมายจับเป็นผู้ออกแบบด้วย ไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะชายหาดเมืองอีหลันปรากฏธงชาติเวียดนามปักอยู่แต่เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงตัวอ่อนปลาไหลแรงงานเวียดนามบางคนจึงรับจ้างจับปลาเพื่อหารายได้เสริมทำให้ชาวประมงท้องถิ่นเกิดความกังวลนะคะเทศบาลจึงสั่งปลดธงชาติออกและประกาศรื้อเต็นท์เลี้ยงปลาผิดกฎหมายแล้ว
ธงที่ปักอยู่บนชายหาดพับปลิวไสวพอมองดีๆพบว่าเป็นธงชาติเวียดนามที่ชายหาดบริเวณปากแม่น้ำหลานหยางตำบลจ้วงเหวยเมืองอีหลานมีประชาชนพบธงเวียดนามปักอยู่จึงโพสต์ลงบนโซเชียลระบุว่าไม่ใช่ของกองทัพจีนแต่เป็นของเวียดนามพร้อมวิจารณ์หน่วยงานรัฐว่าไม่ควบคุมดูแล
领土又不是他的，那插他的国旗干嘛？为什么不插我们的国旗？
哦，
这太离谱了！有关有关单位赶快来拆一拆了。
嗯，哦，
是他们两摩在他们的那个吧，有些外劳会来这边两摩，赚外快
ชายหาดตงกังตำบลจ้วงเหวยเมืองอีลานเป็นแหล่งจับลูกปลาไหลที่สำคัญมีแรงงานเวียดนามจำนวนไม่น้อยอาศัยเวลาหลังเลิกงานมาจับลูกปลาไหลที่นี่เพื่อหารายได้เสริมชาวประมงในพื้นที่ระบุว่าเคยเกิดข้อพิพาทกันมาก่อนตอนนี้มีคนมาปักธงจึงสงสัยว่าอาจเป็นการแสดงอำนาจเหนือพื้นที่
慢鸟是没有经过申请的。那依照我们的规定，其实我们会呃张贴公告，请他限期拆除。那当然，他的旗帜的部分也会请他尽快卸下来。
เทศบาลระบุว่าจะเข้าตรวจสอบอีกครั้งโดยนอกจากสั่งให้รื้อธงชาติออกแล้วยังสั่งให้รื้อเต็นท์เลี้ยงปลาที่สร้างโดยไม่ได้ขออนุญาตออกด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดข้อพิพาท
ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อคอกซิดิออยโดไมโคซิสในประเทศรายแรกนะคะ กรมควบคุมโรคไต้หวันแถลงว่าผู้ติดเชื้อเป็นชายวัย ห้าสิบ ปีเศษในเขตภาคเหนือ ซึ่งไม่เคยมีประวัติการเดินทางไปต่างประเทศมาก่อน แต่เนื่องจากเขาเป็นพนักงานทำความสะอาดตู้คอนเทนเนอร์ แพทย์จึงสันนิษฐานว่าอาจติดเชื้อมาจากการสูดดมฝุ่นที่ปนเปื้อนเชื้อรา ซึ่งติดมากับตู้คอนเทนเนอร์ในระหว่างการขนส่ง หลังจากตู้คอนเทนเนอร์เข้าเทียบท่าพนักงานที่เกี่ยวข้องก็เริ่มปฏิบัติงาน แต่กรมควบคุมโรคไต้หวันเตือนให้ระวังความเสี่ยงติดเชื้อคอกซิดิออยโดไมโคซิส โดยวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมากรมควบคุมโรคแถลงว่ายืนยันพบผู้ติดเชื้อในประเทศรายแรกเป็นชายวัย ห้าสิบ ปีเศษ อาศัยอยู่ในเขตภาคเหนือ ซึ่งผู้ป่วยคนดังกล่าวเป็นพนักงานทำความสะอาดตู้คอนเทนเนอร์ จึงมีการสันนิษฐานว่าอาจติดเชื้อจากฝุ่นละอองในตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกขนส่งมาจากพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อดังกล่าวทั้งนี้เชื้อคอกซิดิออยโดไมโคซิสไม่มีการติดต่อจากคนสู่คนร้อยละเก้าสิบสามารถหายได้เอง แต่กลุ่มเสี่ยงสูงเช่นผู้ป่วยเรื้อรังและสตรีมีครรภ์อาจปรากฏอาการรุนแรงได้ จึงจำเป็นต้องเพิ่มความระมัดระวัง ขอบคุณที่ติดตามรับชม T S Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะจากกันด้วยภาพไฟคริสต์มาสที่กรุงโตเกียว แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ